ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์การใช้งานหลอดดาวไลท์นะครับ หลอดดาวไลท์ระบบ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ซึ่ง 15 วัตต์นะครับ เวลาตอนซื้อนะเขา ให้เลือกว่า 15 วัตต์มันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะอย่างตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 140 มิลลิเมตรนะครับ แต่ในที่ตัวหลอดเขาไม่ได้เขียนบอกนะครับว่า 15 วัตต์นะครับ ผมซื้อในร้านต่างประเทศใน Shopee นะครับ ตัวเนี้ย ราคา 88 บาท ราคาถูกมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะใช้ดีไหมนะครับ ซึ่งบางร้านผมเจอเป็นร้อยร้อย200ก็มีนะครับ ตัว 12 โวลต์เนี่ย ซึ่งคำโฆษณาเขาบอกว่า ความสว่างอยู่ที่ 1,350 ลูเมนนะครับ แล้วก็ LED เป็นของ Epistar หรือ Epistar นี่แหละ ไม่รู้อ่านยังไงนะครับ ของไต้หวันนะครับ ซึ่งเป็น LED ชื่อดังนะครับ LED ข้างในอะ LED ชื่อดัง สำหรับ สายไฟผมที่มันเป็นสายสีน้ำเงินกับสี น้ำตาลนะครับ สีน้ำเงินดันเป็นสายบวกนะครับ สีน้ำตาลเป็นสายลบ อาจจะเป็นหลุด QC ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ลองต่อดูสีน้ำเงินเป็นสายบวก สีน้ำตาลเป็น สายลบ ปกติสีน้ำเงินต้องเป็นสายศูนย์หรือสายนิวตรอน นะครับ อันนี้ ผมก่อนที่ผมจะติดตั้งเนี่ยผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะใช้อะไรมาควบคุมดีนะครับ จะใช้เป็น รีโมท หรือว่าเป็น dimmer หรือว่าใช้เป็นสวิตช์ ตัวรีโมทก็จะมี LED controller ที่เป็นชุดของรีโมทนะครับ ซึ่ง ผมเจอปัญหาการใช้งานนานแล้วล่ะตัวรีโมทก็คือว่าปัญหาการใช้งานคือเวลาเราต่อ LED controller ไปแต่ละหลอดไฟเนี่ย แล้วแต่ละหลอดไฟห่างกัน 6-7 เมตรนะ ห่างกัน 6-7 เมตรเลยนะ กดตัวรีโมทตัวเดียว ตัวรีโมทมันยิงไกลมันติดพร้อมกันเลย คือเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้ว่าเราจะเปิดแค่ดวงนี้ เพราะว่าตัวรีโมทมันยิงไกลนะครับ ถ้าเรา ยิ่งเราต่อ2ดวงเนี้ย มันก็เปิดพร้อมกัน2ดวงนะครับ เนี่ยผมให้ดูว่าผม ใช้งาน อันนี้ใช้งาน อยู่ข้างร้านนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ อยู่หน้าบ้าน ตัวนี้ก็เป็นอีกดวงหนึ่งที่ใช้รีโมท ใช้แค่ตัวเดียวที่ใช้รีโมทนะครับสำหรับในร้านค้าเนี่ย จะไม่ใช้ ตัวนี้ เพราะว่าเรามี2ดวงแล้วเราอยากเปิดทีละดวง นะครับ อันนี้ให้ดูการทำงานของรีโมทนะครับ เราจะใช้แบบที่มัน กดอยู่กับเสาอยู่กับอะไรบ้างนะครับให้มันดูหาง่ายๆนะครับบางทีรีโมทมันหายากนะครับลืมที่ไว้อะไรทำนองนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองดูครับผมอันนี้เป็นสายพัดลมนะครับต่อมาจากระบบโซล่าเซลล์ 12 โวลต์นะครับแบต 36 แอมป์แบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ ต่อมาจาก solar charger controller นะครับ มาทดสอบดู อันนี้ขึ้นดูสีเหลืองนะครับขึ้น 15 วัตต์นะครับ 15.7 วัตต์ โวลต์คูณแอมป์นะครับ 12.9 คูณแอมป์กว่าๆก็เป็น 15 วัตต์ อันนี้คือถือว่า ตามที่เขาบอกใช่ 15 วัตต์ถูกต้องนะครับ แล้วผมก็จะมาทดลอง dimmer ให้ดูว่า มันช่วยลดแสงได้ช่วยลดพลังงานได้ไหมดูสีเหลืองนะครับดูตัววัตต์สีเหลืองเลยก็ได้ จะเห็นว่ามันเมื่อกี้มัน 5.9 วัตต์มันช่วยลดการใช้พลังงานได้อย่างดีนะครับตัว dimmer แล้วก็ไม่มีเสียงอะไรรบกวนนะครับ ไม่มีเสียงขึ้นเสียงอะไรรบกวนเพราะว่าผมอ่านโดยรีวิวของบางคนใช้ dimmer บอกว่ามันมีเสียงอะไรรบกวน ไม่มีเงียบนะครับ นี่ผมก็ให้ดูว่า เปิดทีละนิดเนี่ยครับมันก็ใช้แค่กี่วัตต์เอง 1.5 วัตต์เอง ตัวหนึ่ง หลังจากใช้งานแล้วตัวหนึ่งผมจะเปิดประมาณครึ่งหนึ่งอีกตัวหนึ่งเปิดนิดนึงนะครับ แล้วพอต้องการใช้แสงมาก็ค่อยเปิดเยอะๆเป็นการประหยัดพลังงานนะครับ การประหยัดพลังงาน การซื้อหลอดไฟก็เหมือนกันนะครับหลอดไฟบ้านหรือหลอดไฟอะไรนะครับเอาที่เรา ใช้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับอย่าเอาสว่างจ้านะครับมันจะเปลืองไฟครับ อันนี้คือผมต่อเข้ากับระบบ ต่อเข้ากับสายของตัวเก่าสายของตัวเก่าเป็นระบบไฟบ้านนะครับ ต่อเข้าไปแล้ว นี่ก็จะเป็นการทดลอง ใช้สวิตช์นะครับยังไม่ได้ต่อ dimmer นะครับ ให้เห็นความสว่างนะครับ นี่ครับสว่างจ้าขึ้นมาเลยนะครับ ถือว่าโอเคอะกับ การกินพลังงาน 15 วัตต์แล้วก็สว่างขนาดนี้ถือว่ามาตรฐานนะครับเพราะว่าถ้าหลอดไม่ดีนะ มันจะกินพลังงาน ใช้พลังงานมากแต่ไม่ค่อยสว่างนะครับ สำหรับ dimmer ผมก็ซื้อ dimmer ผมซื้ออยู่ร้านค้าไทยนะครับ42 บาทตัวละ42 บาท ราคา พอๆกับร้านค้าต่างประเทศเลยใน Shopee อันนี้ตัวเก่านี่ตัวเก่าเป็นดาวไลท์ของระบบ 220 โวลต์ซึ่งมันจะมี ตัวแปลงไฟเป็นไฟต่ำใช้กับหลอด LED ด้วยนะครับ ต่อจากสายมันจะมีตัวแปลงไฟด้วยนะครับซึ่ง มันจะมีการ ใช้พลังงานตรงการแปลงไฟด้วยอันนี้เราต่อตรงเลย ระบบ 12 โวลต์แบบนี้เราต่อตรง เข้าหลอดไฟเลย อันนี้ปกติคำแนะนำเขาจะให้เอาสปริงสองข้างขึ้นนะครับ ขึ้นตรงๆเลยสองข้าง แล้วก็สวมเข้าไปแล้วเดี๋ยวสปริงมันหนีบเองนะครับ พอดีถ่ายมือเดียวนะครับ อันนี้ผมจะทดลองให้ดู2หลอดคู่นะครับ ที่เคยก่อนหน้านี้ทำเป็นคลิปให้ดู แต่ไม่มีคำอธิบายอะไรนะครับ2หลอดคู่ให้ดูความสว่างนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ให้ดูความสว่าง ค่อยๆปรับ ค่อยๆหรี่นะครับ ให้ดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ซื้อมาจากไหนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้นะครับบางเพื่อนๆอาจจะ อยากจะลองเอามาใช้งานบ้างนะครับ หรืออะไร หรือมีคำถามอะไรก็ ถามมาได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ